กำเนิดแห่งการเพ่ง ปฐวีกสิณ ในเส้นทางอันยาวไกลแห่งการแสวงหาความจริงสูงสุดตามรอยพระบาทองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมาธินับเป็นรากแก้วที่ค้ำจุนการปฏิบัติทั้งหมดไว้ หากปราศจากความตั้งมั่นแห่งจิตแล้ว การตรัสรู้ย่อมเป็นเพียงความฝันที่เลือนราง การปฏิบัติเพื่อฝึกฝนจิตให้สงบแน่วแน่ หรือที่เรียกว่า สมถภาวนา จึงถือกำเนิดขึ้นมากมายถึง สี่สิบ กองกรรมฐาน โดยมีเป้าหมายเพื่อนำพาผู้บำเพ็ญไปสู่ฌาน อันเป็นสภาวะแห่งความสุขสงบที่เกิดจากการรวมตัวของจิตเป็นหนึ่งเดียว ซึ่งสภาวะฌานนี้เอง คือบาทฐานแห่งอภิญญา หรือความรู้ยิ่งอันเป็นเลิศที่ช่วยให้ผู้ทรงฌานสามารถแสดงอานุภาพที่อยู่เหนือขอบเขตแห่งคนธรรมดา ในบรรดากรรมฐานทั้ง สี่สิบ กองนั้น มีหมวดหนึ่งที่โดดเด่นด้วยการใช้วัตถุภายนอกเป็นเครื่องกำหนดอารมณ์ นั่นคือกสิณสิบประการ และหนึ่งในนั้นคือปฐวีกสิณ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นแห่งการค้นพบศักยภาพอันลึกล้ำของธาตุดิน คำว่าปฐวีกสิณนั้น หากพิจารณาตามหลักภาษาบาลี จะพบว่าประกอบด้วยคำสองคำที่รวมกันอย่างมีความหมาย คำว่าปฐวีนั้นมีความหมายตามรากศัพท์คือดิน แต่ในทางธรรมหมายถึงธาตุดิน หรือลักษณะแห่งความแข็งกระด้าง ความคงทน และการทรงไว้ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ปรากฏอยู่ในวัตถุและร่างกายทุกส่วน ไม่ใช่แค่เพียงดินที่พื้นเท่านั้น ส่วนคำว่ากสิณนั้นหมายถึงการเพ่ง หรือวัตถุสำหรับเพ่งที่มีลักษณะเป็นวงกลม โดยรวมแล้วปฐวีกสิณจึงหมายถึงการเพ่งธาตุดิน หรือวัตถุที่มีลักษณะแห่งธาตุดิน เพื่อรวมจิตให้เป็นสมาธินั่นเอง เป็นการกำหนดเอาธาตุที่หนักแน่นที่สุดในโลก มาเป็นอารมณ์เพื่อถ่วงความฟุ้งซ่านของจิตไว้ ภูมิปัญญาแห่งกสิณนี้ไม่ได้ถูกบัญญัติขึ้นอย่างเลื่อนลอย แต่มีที่มาที่ไปอย่างชัดเจนในคัมภีร์และอรรถกถาทางพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคัมภีร์ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นสุดยอด แห่งการรวบรวมและอธิบายวิธีการปฏิบัติกรรมฐานอย่างละเอียดถี่ถ้วน นั่นคือคัมภีร์วิสุทธิมรรค ซึ่งพระพุทธโฆษาจารย์ได้รจนาขึ้นเมื่อราวพุทธศตวรรษที่สิบ ในวิสุทธิมรรคนั้นได้จัดแบ่งกรรมฐาน สี่สิบ ไว้เป็นหมวดหมู่ และได้อธิบายถึงปฐวีกสิณไว้เป็นอันดับแรกสุดอย่างละเอียดถี่ถ้วน ตั้งแต่การเลือกวัสดุ คือ ดินสีอรุณ ขนาดของดวงกสิณ วิธีการนั่งเพ่ง การบริกรรมภาวนา ไปจนถึงการเกิดนิมิตในแต่ละขั้น เหตุที่ปฐวีกสิณถูกวางไว้เป็นต้นแบบและมีการอธิบายอย่างพิสดาร ก็เพราะวิธีการและหลักการที่ใช้ในการทำปฐวีกสิณนั้น สามารถนำไปเทียบเคียงและประยุกต์ใช้กับการปฏิบัติกสิณกองอื่น ๆ ที่เหลืออีก เก้า กองได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น อาโปกสิณคือน้ำ เตโชกสิณคือไฟ หรือวรรณกสิณคือสี ล้วนแล้วแต่มีขั้นตอนการเจริญสมาธิที่ดำเนินรอยตามแบบอย่างของปฐวีกสิณ จึงกล่าวได้ว่า ปฐวีกสิณคือประตูบานแรก และเป็นกุญแจสำคัญที่ไขไปสู่ความลึกซึ้งของการเพ่งอารมณ์ในพระพุทธศาสนา เป็นมรดกทางปัญญาที่สืบทอดกันมา เพื่อปลดเปลื้องจิตจากพันธนาการของโลกธรรม สู่ความสงบเยือกเย็นอันเป็นนิรันดร์
มิติแห่งธาตุดิน รากฐานของสรรพสิ่ง เมื่อก้าวเข้าสู่การปฏิบัติปฐวีกสิณสิ่งแรกที่ผู้บำเพ็ญต้องทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง คือความหมายที่แท้จริงของคำว่าปฐวี หรือธาตุดิน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของกรรมฐานกองนี้ ในทางโลก ดินอาจหมายถึงผงธุลี หรือพื้นแผ่นดินที่เรายืนอยู่ แต่ในมิติแห่งพุทธปรัชญา โดยเฉพาะในส่วนที่ว่าด้วยอภิธรรมและสภาวะธรรม ธาตุดินเป็นหนึ่งในมหาภูตรูปสี่ คือรูปที่ตั้งอยู่ได้ด้วยตนเอง ร่วมกับอาโปธาตุคือน้ำ เตโชธาตุคือไฟ และวาโยธาตุคือลม ธาตุดินในพุทธปรัชญาไม่ใช่เพียงแต่เนื้อดิน แต่คือสภาวะแห่งความแข็งกระด้าง ความหยาบ หรือความอ่อนนุ่ม ความหนักแน่น และการทรงไว้ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สามารถสัมผัสได้ทางกาย เช่น ความแข็งของกระดูก ความอ่อนของเนื้อเยื่อ ความเหนียวแน่นของกล้ามเนื้อ และความคงทนของวัตถุภายนอก ธาตุดินเป็นธาตุแห่งความอุปาทายรูป คือเป็นธาตุที่ทำหน้าที่ค้ำจุน หรือรองรับให้ธาตุอื่นคงอยู่ได้ เมื่อเรามองไปยังร่างกายของมนุษย์ ที่ประกอบด้วย ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก และอวัยวะภายใน ล้วนแล้วแต่มีคุณสมบัติแห่งความแข็งอ่อนของธาตุดินเจือปนอยู่ทั้งสิ้น ดังนั้น การเพ่งกสิณด้วยธาตุดิน จึงไม่ได้เป็นการเพ่งเพียงแค่ดินก้อนเดียว แต่เป็นการเจริญปัญญาเพื่อเห็นความจริงว่าสรรพสิ่งในโลก ล้วนมีคุณสมบัติแห่งธาตุดินค้ำจุนอยู่ ซึ่งเป็นก้าวแรกของการเจริญวิปัสสนาเมื่อจิตตั้งมั่นแล้ว เหตุผลที่ต้องเพ่งดิน ความชัดเจนที่ปรากฏ ในบรรดามหาภูตรูปสี่นั้น ธาตุดิน ถูกเลือกให้เป็นกสิณแรกเริ่มด้วยเหตุผลทางปฏิบัติที่สำคัญหลายประการ หนึ่ง การสัมผัสที่ง่ายและชัดเจน ธาตุดินเป็นธาตุที่มีลักษณะปรากฏทางตา ให้เห็นได้ง่ายที่สุด มีขอบเขตจำกัด มีสีสัน และมีรูปทรงที่แน่นอน เมื่อเทียบกับวายโยกสิณ คือลม ที่ไม่มีรูป หรืออาโปกสิณ คือน้ำ ที่มีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา การกำหนดวัตถุที่เป็นธาตุดินจึงช่วยให้จิตที่ฟุ้งซ่าน สามารถจับอารมณ์ได้อย่างมั่นคง ไม่สับสนวุ่นวาย สอง ความหนักแน่นและความสงบ ลักษณะโดยธรรมชาติของดิน คือความหนักแน่น มั่นคง ความไม่หวั่นไหว การเพ่งดินจึงเป็นการน้อมนำเอาคุณสมบัติเหล่านั้นเข้ามาสู่จิตใจ ทำให้จิตไม่กระโดดโลดเต้นไปตามอารมณ์ต่างๆได้ง่าย จิตจึงมีโอกาสที่จะตั้งมั่นสู่เอกัคคตา คือความเป็นหนึ่งเดียว ได้เร็วกว่าการเพ่งกสิณอื่น ที่อาจมีคุณสมบัติที่เปลี่ยนแปลงง่าย เช่นไฟหรือน้ำ สาม รากฐานแห่งการสร้างสรรค์ ในอานุภาพของปฐวีกสิณ ผู้ที่สำเร็จแล้วสามารถอธิษฐานสิ่งที่เป็นของเหลวให้แข็งตัวได้ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าธาตุดินเป็นธาตุแห่งการรวบรวม การก่อรูป และการทำให้คงที่ การเริ่มต้นจากธาตุแห่งการทรงตัวนี้ จึงเป็นพื้นฐานที่สมบูรณ์แบบสำหรับการฝึกฝนอภิญญาในขั้นต่อไป การเตรียมอุปกรณ์กสิณ มงคลแห่งอรุณ การปฏิบัติปฐวีกสิณมีความเคร่งครัดในการจัดเตรียมอุปกรณ์เป็นอย่างยิ่ง ไม่ใช่ดินชนิดใดก็ได้ แต่ต้องเป็นดินที่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมที่จะเป็นบริกรรมนิมิตที่สมบูรณ์แบบที่สุดตามที่ระบุไว้ในคัมภีร์ ดวงกสิณที่ถูกต้องตามตำรา สีของดิน ดินที่ใช้จะต้องเป็นสีอรุณเท่านั้น คือสีแดงอมเหลืองอ่อนๆ คล้ายสีของดวงอาทิตย์แรกขึ้น หรือสีของปีกแมงทับ ซึ่งตำราโบราณมักจะแนะนำให้ใช้ดินขุยปู ที่ปูขุดขึ้นมาทิ้งไว้ปากรู เนื่องจากมีสีที่บริสุทธิ์และเหมาะสม การห้ามสีอื่น ห้ามนำดินสีอื่นมาปะปนโดยเด็ดขาด เพราะสีที่ไม่บริสุทธิ์จะทำให้จิตต้องพะวง เกิดความไม่สงบขึ้นเป็นกสิณโทษ รูปทรงและขนาด ต้องทำเป็นวงกลมเท่านั้น ซึ่งวงกลมคือสัญลักษณ์แห่งความสมบูรณ์ ความเป็นหนึ่งเดียว และความไม่มีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด ขนาด ไม่ควรใหญ่เกินหนึ่งคืบสี่นิ้ว หรือประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตร และไม่เล็กกว่าก้นขัน เพราะหากใหญ่เกินไป จิตจะฟุ้งซ่านจากการต้องเก็บรายละเอียดทั้งหมด หากเล็กเกินไป จิตจะไม่มีที่เกาะอย่างเพียงพอ ความเรียบเนียน พื้นผิวของดวงกสิณต้องถูกกลึงให้เรียบเสมอกัน ปราศจากรอยแตก รอยริ้ว หรือเม็ดหยาบใดๆ เพราะริ้วรอยเหล่านี้จะกลายเป็นกสิณโทษ ที่ทำให้ภาพนิมิตในใจไม่บริสุทธิ์ผ่องใส ที่ตั้งและระยะห่างที่เหมาะสม ระดับความสูง ตั่งที่ใช้วางดวงกสิณจะต้องสูงไม่เกินสองคืบสี่นิ้ว เป็นระดับที่พอดีกับสายตาผู้ปฏิบัติในขณะที่นั่งขัดสมาธิ ทำให้ไม่ต้องก้มหรือเงยมากจนเกินไป อันเป็นเหตุให้เกิดความเมื่อยล้า ระยะการเพ่ง ผู้นั่งจะต้องนั่งห่างจากดวงกสิณไม่ใกล้ไม่ไกลเกินสองคืบสี่นิ้วเช่นเดียวกัน กับความสูง ระยะนี้เป็นระยะที่เหมาะสมที่สุดที่ดวงกสิณจะปรากฏต่อสายตาอย่างชัดเจน แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ใกล้จนเกินไปทำให้เกิดการเพ่งมองริ้วรอยที่ไม่จำเป็น หรือไกลเกินไปจนทำให้จดจำสีได้ยาก การเตรียมการอย่างพิถีพิถันนี้เอง คือการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมที่สุด เพื่อให้ผู้ปฏิบัติสามารถตัดขาดจากโลกภายนอกทั้งหมด และนำดวงจิตเข้าสู่ห้วงแห่งการรวมตัวกับธาตุดินอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดในการก้าวข้ามจากบริกรรมนิมิตไปสู่อุคหนิมิต อันเป็นสภาวะแห่งสมาธิที่รอคอยอยู่เบื้องหน้า
เส้นทางสู่ความสงบ ขั้นตอนการปฏิบัติปฐวีกสิณ เมื่ออุปกรณ์แห่งการเพ่งถูกจัดวางอย่างสมบูรณ์ตามตำราโบราณ ได้แก่ ดวงกสิณสีอรุณที่เรียบเนียนปราศจากตำหนิ และตั้งอยู่ในระยะที่พอเหมาะพอดี ขั้นตอนต่อไปคือ การเดินทางที่ลึกซึ้งที่สุด นั่นคือ การนำกายและใจเข้าสู่การรวมตัวกับอารมณ์เดียวอย่างแนบแน่น การปฏิบัตินี้เป็นกระบวนการที่ละเอียดอ่อน และต้องอาศัยความเพียรพยายามอย่างไม่ย่อท้อ เปรียบเสมือนการขุดดินเพื่อหาน้ำบริสุทธิ์ในความลึกของผืนปฐพี การเตรียมกายและใจ การสร้างพื้นที่ว่างในจิต ก่อนที่กายจะสงบ ใจต้องสงบก่อน การเริ่มต้นปฏิบัติปฐวีกสิณอย่างแท้จริง จึงต้องผ่านกระบวนการชำระจิตให้บริสุทธิ์ เพื่อกำจัดเครื่องขวางกั้นความก้าวหน้าทางจิต หรือที่เรียกว่า นิวรณ์ห้า การรักษาศีลให้บริสุทธิ์ ศีลเป็นด่านแรกของการปฏิบัติ เป็นการป้องกันมิให้กายและวาจาไปสร้างความเดือดร้อนแก่ผู้อื่น การถือศีลอย่างเคร่งครัดเป็นรากฐานสำคัญ เพราะความรู้สึกผิดหรือความกังวลใจในเรื่องการล่วงละเมิดศีล จะแปรเปลี่ยนเป็นความฟุ้งซ่านหรืออุทธัจจะ ที่ขัดขวางไม่ให้จิตรวมเป็นสมาธิ
การพิจารณาโทษของกามคุณ ผู้ปฏิบัติพึงพิจารณาถึงความไม่เที่ยงแท้ของอารมณ์อันน่าพึงพอใจทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ที่ได้ชื่อว่ากามคุณห้า เพื่อให้เกิดความเบื่อหน่ายในกามราคะ ความหลงไหลในกามเป็นนิวรณ์ข้อใหญ่ที่สุด คือกามฉันทะ ที่ผูกจิตไว้กับโลกภายนอก การพิจารณาโทษของกามจึงเป็นการดึงพลังงานแห่งจิตกลับมาในภายใน การตัดความกังวลภายนอก ผู้บำเพ็ญพึงปลีกวิเวกจากหมู่คณะ ละทิ้งความกังวลในภาระหน้าที่ การงาน หรือผู้ที่ผูกพัน เพราะความกังวลเหล่านี้จะกลายเป็นพยาบาท หรือความขัดเคือง และถีนมิทธะในระหว่างการปฏิบัติ การสร้างความวิเวกทางกายและทางใจ จึงเป็นการสร้างพื้นที่ว่างให้จิตได้พักสงบและรวมตัวอย่างเต็มที่ เมื่อจิตได้รับการชำระให้เบาบางจากนิวรณ์แล้ว ผู้ปฏิบัติจึงพร้อมที่จะเข้าสู่อิริยาบถอันสงบ ด้วยการนั่งขัดสมาธิบนอาสนะที่มั่นคง กำหนดลมหายใจเข้าออกเป็นปกติ เพื่อให้เกิดความสมดุลและจิตมีความพร้อมในการเพ่งอารมณ์อย่างมีสติ บริกรรมนิมิต การหลอมรวมความใส่ใจ นี่คือช่วงเวลาที่จิตและดวงกสิณเริ่มปฏิสัมพันธ์กัน ผู้ปฏิบัติจะลืมตาขึ้นมาจ้องมองดวงกสิณที่ตั้งอยู่เบื้องหน้าอย่างตั้งใจและแน่วแน่ แต่ไม่ใช่การมองด้วยความอยากหรือความโลภที่จะให้เกิดนิมิตโดยเร็ว การเพ่งและการจดจำ กุญแจสำคัญในขั้นนี้คือ การเพ่งเพื่อจดจำและเก็บเกี่ยวรายละเอียดที่จำเป็นเข้าสู่ใจเท่านั้น เพ่งเพียงสี ผู้ปฏิบัติจะต้องเพ่งมองและจดจำเฉพาะสีอรุณของดินเท่านั้น ไม่ให้ใส่ใจกับรูปทรงของวงกลม ขอบเขตของสะดึ้ง หรือความหยาบละเอียดของเนื้อดิน ซึ่งแม้จะเรียบเนียนแล้วก็ตาม การมุ่งจำสีอย่างเดียวนี้เป็นการป้องกันไม่ให้จิตไหลไปสู่กสิณโทษ การเพ่งต้องเป็นไปอย่างพอดี ไม่ใช่การจ้องเขม็งจนเกิดความตึงเครียดของสายตา แต่เป็นการมองอย่างสงบและต่อเนื่อง เหมือนกับศิลปินที่กำลังจดจำสีที่ต้องการวาด การบริกรรมภาวนา ในขณะที่ลืมตาเพ่งมองอยู่นั้น ผู้ปฏิบัติจะเริ่มต้นการบริกรรมภาวนาไปพร้อมกัน การบริกรรมคือการใช้คำพูดในใจเพื่อผูกจิตไว้กับอารมณ์เดียว เป็นการสร้างร่องทางให้จิตไม่หลงทาง การภาวนาซ้ำๆ ภาวนาในใจอย่างต่อเนื่องว่าปฐวี หรือปฐวีกสิณัง ดินกสิณ สลับกับการกำหนดลมหายใจเข้าออกอย่างแผ่วเบา การสลับการปฏิบัติ เมื่อรู้สึกว่าจดจำภาพดวงกสิณได้ดีแล้ว หรือรู้สึกเมื่อยล้าทางสายตา ก็ให้หลับตาลง แล้วน้อมภาพสีอรุณที่จดจำได้เข้ามาไว้ในศูนย์กลางของใจ หรือมโนทวาร พร้อมกับบริกรรมต่อไป เมื่อภาพในใจเลือนราง ก็ให้ลืมตาขึ้นมองดวงกสิณใหม่ ทำซ้ำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ เป็นร้อยเป็นพันครั้ง โดยไม่กำหนดเวลา จนกว่าจิตจะยอมรับภาพนั้นเป็นอารมณ์อย่างสนิท การปฏิบัติในขั้นนี้เรียกว่า บริกรรมนิมิต คือภาพที่เกิดจากการบริกรรม เป็นภาพที่ยังต้องพึ่งพาวัตถุภายนอกอยู่ หากทำได้คล่องแคล่วและต่อเนื่อง ภาพดินนั้นจะค่อยๆ ประทับลงในจิตอย่างถาวร อุคหนิมิต ภาพจำที่ปรากฏเอง เมื่อความเพียรพยายามถึงจุดที่สมบูรณ์ จิตจะเริ่มปล่อยวางการพึ่งพาวัตถุภายนอก และภาพที่เคยต้องเพ่ง จะปรากฏขึ้นเองในมโนทวาร โดยที่ผู้ปฏิบัติไม่จำเป็นต้องลืมตาดูอีกต่อไป สภาวะที่เกิด อุคหนิมิต หมายถึงนิมิตติดตาหรือภาพที่จิตยกขึ้นมาเอง สภาวะนี้เกิดขึ้นเมื่อผู้ปฏิบัติหลับตาแล้ว ภาพของดวงกสิณยังคงปรากฏอย่างชัดเจน เหมือนกำลังลืมตาดูวัตถุจริงๆ ลักษณะภาพ ภาพที่ปรากฏในขั้นนี้ยังคงมีลักษณะเหมือนดวงกสิณจริง คือเป็นวงกลมมีสีอรุณ คือสีดิน และอาจมีขอบหรือริ้วรอยเล็กน้อยปรากฏอยู่บ้าง กสิณโทษบางส่วนยังคงอยู่ เป็นภาพที่ยังไม่บริสุทธิ์เต็มที่ แต่มีความมั่นคงและชัดเจนมาก นัยยะแห่งความก้าวหน้า การเกิดขึ้นของอุคหนิมิตเป็นเครื่องยืนยันว่าจิตเริ่มเข้าถึงสมาธิระดับอ่อน หรือที่เรียกว่าอุปจารสมาธิ สมาธิเฉียดหรือสมาธิใกล้เคียง ในขั้นนี้ นิวรณ์ห้าส่วนใหญ่จะถูกข่มไว้ได้เกือบทั้งหมด ผู้ปฏิบัติจะมีความรู้สึกอิ่มเอิบ ปีติ และความสงบเบื้องต้น แต่จิตยังมีความเคลื่อนไหวและผันผวนเล็กน้อย หากปล่อยปละละเลย ภาพนิมิตอาจเลือนหายไปได้ การรักษาอุคหนิมิตไว้ด้วยการบริกรรมภาวนาอย่างต่อเนื่องจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในขั้นนี้ ปฏิภาคนิมิต ความบริสุทธิ์แห่งแว่นแก้ว นี่คือจุดสุดยอดของสมถภาวนาที่แท้จริง เป็นการก้าวข้ามจากภาพจำไปสู่ภาพแห่งพลังจิตที่บริสุทธิ์และทรงอานุภาพ สภาวะที่เกิดและการเปลี่ยนแปลง ปฏิภาคนิมิตหมายถึงนิมิตเสมอเหมือน หรือนิมิตเทียบเคียง เป็นภาพนิมิตที่เกิดจากการรวมตัวกับอุคหนิมิตจนเป็นหนึ่งเดียว และได้ขัดเกลาภาพนั้นให้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้น ลักษณะภาพจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากสีดินกลายเป็นภาพที่ผ่องใส สว่างไสว คล้ายดวงจันทร์ที่ปราศจากเมฆหมอก หรือแว่นแก้วที่สะอาด ส่องแสงระยิบระยับ ภาพปฏิภาคนิมิตจะปราศจากริ้วรอย และไม่มีสีของดินเดิมอีกต่อไป
อานุภาพแห่งการอธิษฐาน ในขั้นนี้ผู้ปฏิบัติสามารถใช้พลังจิตในการย่อ ขยาย หรือเคลื่อนย้ายภาพปฏิภาคนิมิตไปในทิศทางใดก็ได้ตามความประสงค์ เป็นเครื่องยืนยันถึงอำนาจจิตที่ยิ่งใหญ่ นัยยะแห่งความสำเร็จ การปรากฏของปฏิภาคนิมิตคือเครื่องหมายแห่งการเข้าถึงอัปปนาสมาธิ ซึ่งเป็นบาทฐานแห่งฌานสี่หรือฌานหนึ่งถึงสี่ เมื่อจิตรวมเป็นหนึ่งกับปฏิภาคนิมิตอย่างสมบูรณ์ องค์ฌานคือ วิตก วิจารปีติ สุข เอกคตา ก็จะเกิดขึ้น ผู้ปฏิบัติจะเข้าสู่ความสงบเยือกเย็นอันเป็นสุขอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นกำลังสำคัญที่สุดที่จะถูกนำไปใช้ในการฝึกฝนอภิญญา หรือใช้เป็นรากฐานในการเจริญวิปัสสนา เพื่อทำลายอวิชชาและก้าวไปสู่การหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสาร
อานุภาพและผลลัพธ์ การต่อยอดแห่งฌาน เมื่อการเพียรเพ่งดวงกสิณดินได้บรรลุถึงจุดที่สูงสุด ภาพปฏิภาคนิมิต อันบริสุทธิ์ผ่องใส ก็บังเกิดขึ้นในมโนทวาร นั่นคือเครื่องหมายแห่งการที่จิตได้รวมตัวเป็นหนึ่งเดียวกับอารมณ์ อย่างแนบแน่นสมบูรณ์ที่สุด เป็นการก้าวเข้าสู่มิติแห่งสมาธิขั้นสูง หรือที่เรียกกันว่าฌาน ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของสมถภาวนา การเข้าถึงฌาน เอกัคคตาแห่งความสงบ ปฏิภาคนิมิต คืออารมณ์อันเป็นเอก อารมณูปนิชฌานที่บริสุทธิ์และมั่นคงที่สุด ซึ่งจะนำพาจิตเข้าสู่สภาวะแห่งอัปปนาสมาธิ และเป็นบาทฐานให้เกิดองค์ฌานขึ้นตามลำดับ องค์ฌานเหล่านี้คือคุณธรรมที่เกิดขึ้นในใจของผู้บำเพ็ญ มีลักษณะเป็นเครื่องปรุงแต่งให้จิตสงบและเป็นสุข ฌานที่หนึ่ง ปฐมฌาน จิตเริ่มสงบและมีองค์ประกอบครบถ้วน ได้แก่ วิตก ความตรึกถึงอารมณ์กสิณ วิจารความตรองพิจารณาอารมณ์กสิณ ปีติ ความอิ่มเอิบใจ สุข ความสบายใจ และเอกัคคตา คือความเป็นอารมณ์เดียว ฌานที่สองและสามจิตได้รับการฝึกฝนให้ละเอียดขึ้น องค์ฌานที่หยาบจะถูกละทิ้งไป โดยฌานที่สองละวิตกวิจารฌานที่สามละปีติ ยังเหลือไว้เพียง สุข และเอกัคคตา
ฌานที่สี่ จตุตถฌาน เป็นฌานที่ประณีตที่สุด ผู้ปฏิบัติจะละความสุขและความไม่สุขทั้งหมด เหลือไว้แต่อุเบกขา คือความวางเฉย และเอกคตาเท่านั้น จิตในขั้นนี้มีความบริสุทธิ์ มั่นคง และเป็นกลางอย่างสูงสุด ฌานสี่ที่สำเร็จด้วยปฐวีกสิณนี่เอง คือขุมพลังมหาศาล ที่พร้อมจะนำไปสู่การแสดงอภิญญา การเข้าถึงฌานจากการเพ่งปฐวีกสิณนี้ จึงเป็นการพิสูจน์ว่า แม้แต่ดินที่ดูเรียบง่ายที่สุด ก็สามารถเป็นทางนำให้จิตก้าวเข้าสู่ความสงบ และอำนาจเหนือโลกได้ หากได้รับการปฏิบัติอย่างถูกวิธี อานุภาพและอภิญญา การใช้พลังแห่งธาตุดิน เมื่อผู้ปฏิบัติสามารถเข้าออกฌานสีด้วยปฐวีกสิณได้อย่างชำนาญหรือวสี ก็จะสามารถฝึกฝนเพื่อแสดงฤทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับธาตุดิน ซึ่งเป็นคุณสมบัติอันเป็นเลิศของกสิณกองนี้ ฤทธิ์เหล่านี้ถูกจัดอยู่ในหมวด อิทธิวิทยาน คือความรู้ในการแสดงฤทธิ์ต่างๆได้ และเป็นความสามารถที่เกิดจากการอธิษฐานจิตที่ทรงพลัง อธิษฐานของอ่อนให้แข็ง นี่คือฤทธิ์ที่โดดเด่นที่สุดของปฐวีกสิณ ผู้ทรงฌานสามารถใช้พลังของธาตุดินในนิมิต เพื่ออธิษฐานให้วัตถุที่มีสภาพอ่อนนุ่ม หรือของเหลว ซึ่งตามธรรมชาตินับเป็นอาโปธาตุกลายเป็นของแข็ง ดุจหินหรือเหล็ก ยกตัวอย่างเช่น การอธิษฐานให้น้ำในแม่น้ำแข็งตัว จนสามารถเดินข้ามไปได้ หรือการทำให้ผ้าอ่อนนุ่ม กลายเป็นเกราะแข็งที่ไม่อาจทำลายได้ ซึ่งเป็นที่มาของเรื่องเล่าในอดีตมากมาย เหาะเหินเดินอากาศ แม้การบินข้ามอากาศ มักถูกเข้าใจว่า เป็นฤทธิ์ที่ต้องใช้เตโชกสิณหรือวายโยกสิณหรือไฟ หรือลม แต่ผู้ที่ชำนาญในปฐวีกสิณก็สามารถทำได้เช่นกัน โดยเป็นการใช้ปฏิภาคนิมิตของดิน อธิษฐานให้พื้นอากาศ กลายเป็นแผ่นดินที่แข็งแกร่ง แล้วก้าวเดินบนอากาศนั้นทีละก้าว เหมือนกับการเดินบนพื้นโลกปกติ เป็นการใช้ธาตุดิน เพื่อสร้างฐานที่มั่นในพื้นที่ว่างเปล่า เนรมิตรูปกายและวัตถุ
ผู้ทรงปฐวีกสิณที่เชี่ยวชาญ สามารถใช้จิตเนรมิต หรือสร้างวัตถุต่างๆ หรือแม้กระทั่งร่างกายตนเอง ให้มีรูปร่างจำนวน หรือขนาดตามที่ต้องการได้ เป็นการใช้คุณสมบัติแห่งธาตุดิน ในการก่อรูปและเปลี่ยนแปลงสรรพสิ่งตามกำลังแห่งอธิษฐานจิต เช่นการเนรมิตคนคนเดียวให้เป็นคนจำนวนมาก หรือการเนรมิตดอกไม้ให้เกิดขึ้นในที่ไม่มีดอกไม้ ปฐวีกสิณเป็นบาทฐานวิปัสสนา แสงสว่างแห่งปัญญา ถึงแม้ว่าการปฏิบัติกสิณและฌานจะเป็นไปเพื่อสมถะ คือความสงบ ซึ่งคนละส่วนกับวิปัสสนา คือความเห็นแจ้ง แต่ความสำเร็จในปฐวีกสิณกลับเป็นปัจจัยที่สำคัญยิ่งต่อการเจริญปัญญาในภายหลัง ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจากการปฏิบัติสมถะคือ กำลังสติและจิตที่มั่นคง การเข้าถึงฌานสี่ทำให้จิตมีความมั่นคง สงบ และมีพลังที่แข็งแกร่งอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เมื่อจิตมีกำลังมากเช่นนี้ การกำหนดรู้สภาวะธรรมต่างๆ ก็จะทำได้อย่างต่อเนื่องและละเอียดละออ ไม่ถูกกิเลสครอบงำได้ง่าย การเห็นความจริงของธาตุ เมื่อจิตตั้งมั่นแล้ว ผู้ปฏิบัติสามารถน้อมนำเอาสมาธินี้ ไปพิจารณาในทางวิปัสสนา โดยเริ่มพิจารณาจากปฐวีธาตุที่ตนเพ่งมาแล้วว่า แท้จริงแล้ว มันเป็นเพียงสภาวะที่แข็งกระด้าง ที่มีการเกิดดับและไม่เที่ยงแท้ เป็นทุกข์ และไม่ใช่ตัวตน การแยกรูปนาม ด้วยอำนาจสมาธิที่ได้จากกสิณ ผู้ปฏิบัติสามารถแยกแยะสภาวะแห่งรูป เช่นปฐวีธาตุในร่างกาย ออกจากนาม เช่นความรู้สึก ความคิด ได้อย่างชัดเจน นำไปสู่การเห็นแจ้งในขันธ์ห้า และการก้าวเดินบนเส้นทางแห่งการพิจารณาธรรม เพื่อบรรลุอริยมรรคอริยผลในที่สุด ดังนั้น ปฐวีกสิณจึงมิได้เป็นเพียงหนทางสู่ฤทธิ์อำนาจอันน่าอัศจรรย์เท่านั้น แต่ยังเป็นรากฐานอันหนักแน่นดุจปฐพี ที่ค้ำจุนการเจริญปัญญา ให้จิตมีพลังมากพอที่จะทะลุทะลวงความหลงผิด และเห็นแจ้งในความจริงของสรรพสิ่งอันเป็นปลายทางที่แท้จริงของการบำเพ็ญในพระพุทธศาสนา